ค่ะ ตอนนี้ถนนสุมนเทวราชอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ ก็พี่พิมพ์ขับรถด้วยความเร็วแค่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ รถติดมากเลยค่ะ ตอนนี้คนก็เล่นน้ำกันนะคะ สาดน้ำกันยิ่งกว่าค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ปัดไปขับไปขับมาค่ะ คนก็เริ่มแน่นเนืองมากค่ะ เส้นนี้เส้นเมนหลักของจังหวัดนะคะ พี่พิมพ์ก็อยู่เส้นนี้ค่ะ ออกอึมครึมอึมครึมนิดนึงคนก็เลยออกมาเล่นน้ำกันนะ ไม่มีแดดค่ะ ดูสิคะ ดูจากสภาพอากาศนะคะ เป็นแก๊งผู้ชายตรงนี้ แก๊งชะนีตรงนู้นว่ากันไปนะคะ ต่างคนก็ต่างตั้งแก๊งกันขึ้นมานะคะ เราก็จะดูได้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เราก็ถ่ายกันไปนะคะ สุดๆค่ะ ผู้ชายก็จะสาดน้ำใส่รถบ้างอะไรบ้าง ทางนี้ก็จะมีเป็นแก๊งของเขานะคะเยอะแยะค่ะ แบบว่าแน่นเนืองค่ะ นี่เป็นพี่พิมพ์ก็อยู่ถนนนี้ค่ะ สุมนเทวราชก็เป็นเส้นบ้านพี่พิมพ์เหมือนกันค่ะ อยู่ใจกลางโอ้เต้าใหม่ก็ดูตรงตึกสีเขียวนะคะ พี่พิมพ์เห็นแสงแววของตุ๊ดนะคะ ค่ะ ตุ๊ดเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็ตุ๊ดค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ โอเคนะคะ พี่พิมขอขับรถก่อนนะคะ พี่พิมจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวออกมาเล่นกันแป๊บนึงหลังจากที่เฝ้าสามีมาทั้งวันนะคะ พี่พิมก็จะออกมาเล่นแป๊บนึงค่ะ สามีให้ออกมาเล่นได้ค่ะ เห็นไหมคะ แน่นเนืองมากเลยค่ะ เดี๋ยวพิมจะเลี้ยวเข้าซอยที่บ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ